สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาส่อง Top สิบ เกิร์ลกรุป K-pop ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ จากการจัดอันดับข้อมูลของ Big Data ของ The Korea Business Research Institute ที่ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดก็เปิดเผยอันดับในหมวดวงเกิร์ลกรุป K-pop ที่ได้ประกาศออกมาให้แฟนๆได้อัปเดตกันแล้ว โดยการจัดอันดับในเดือนนี้ค่ะ ได้รวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับวงเกิร์ลกรุป K-pop ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบสี่ จนถึงวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ รวมทั้งหมด สี่สิบเก้าล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ รายการ ซึ่งเพิ่มขึ้น แปดจุดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากการจัดอันดับของหมวดนี้เมื่อเดือนที่แล้ว ส่วนใครจะได้รับความนิยมถูกพูดถึงมากที่สุดไม่รอช้ามาดูกันเลย เริ่มที่อันดับ สิบ Girl Generation อันดับ เก้า Oh My Girl อันดับ แปด Red Velvet อันดับ เจ็ด New Jeans อันดับ หก aespa อันดับ ห้า BLACKPINK อันดับ สี่ LE SSERAFIM อันดับ สาม TWICE ได้ สามล้านแปดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า คะแนน อันดับที่ สอง ไอ ได้ สามล้านสองแสนแปดหมื่นแปดพันเก้าร้อยสี่สิบห้า คะแนน อันดับที่ หนึ่ง G-idle ได้ ห้าล้านหนึ่งแสนแปดพันห้าร้อยสิบหก คะแนน และนี่ค่ะก็เป็น Top สิบ Girl Group K-pop ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ อัปเดตสาระดีๆ ได้ที่ช่อง PAK DANG นะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง PAK DANG กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ